สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ ให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้กับทุกท่านเข้ามารับชม และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ สำหรับนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง ลูกอ๊อดกลายเป็นกบนะครับจะใช้ระยะเวลากี่วัน และเราจะมีการดูแลกันยังไงนะครับในช่วงนี้ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงสรีระ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับการที่ลูกอ๊อดจะมีอายุ ประมาณ 20-30 วันนะครับที่จะมาเป็นลูกกบนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็เรื่องของอาหาร นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ตรงตามนี้ นะครับจากประสบการณ์ตรงของทางช่องเองที่เลี้ยงกบมานะครับ ก็ถึงจะมาเป็นลูกกบนะครับ ในช่วงนี้นะครับเราต้องหาไม้กระดานนะครับหรือว่า เป็นแพนะครับ ให้ลูกกบนะครับ หรือว่าเป็นขอนไม้อย่างผมก็ใช้ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือเป็น แพยางนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ในท้องตลาดทั่วไปนะครับหรือทางอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าถ้า ท่านใดใช้ขอนไม้หรือว่าเป็นแผ่นโฟมลอยน้ำก็ได้ นะครับทั้งนี้นั้นก็เพื่อให้ลูกกบเนี่ยที่เต็มวัยนะ ขึ้น ได้ขึ้นมาอาศัยอยู่ เพราะว่า โดย วิถีชีวิตหรือพฤติกรรมของ ลูกกบเองนั้นนะก็จะมีนิสัยเป็นนักล่านะครับ ลูกอ๊อดกบนะ จะเป็นกบเต็มวัยไม่พร้อมกันนะครับ โดยเฉพาะลูกอ๊อดกบเนี่ยก็จะประมาณสัก 70% นี่แหละครับ ที่ จากลูกอ๊อดกบ จะมาเป็นกบเนี่ยประมาณ 70% ส่วนอีก 30% เนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพไม่พร้อมนะครับเพราะว่าบางที ขางอกไม่ครบทั้ง4ขา นะครับหรือว่าหางหด ไม่หมดอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ มีการกัดกินกันในช่วงนี้ครับถ้าเราไม่มีวัสดุลอยน้ำให้เนี่ย กบเต็มวัยขึ้นมาอยู่ข้างบนมาอยู่บน ยางมาอยู่บนพลาสติกหรือโฟม นะครับมันก็จะถูกลูกอ๊อดนะครับ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยตอดหาง นะครับ ที่เพิ่งจะขุดไปเนี่ยบางทีอาจจะเป็นแผล บาดแผลแล้วก็อาจจะติดเชื้อนะครับ ถ้าโดนตอดมากๆนะอาจจะถึงตายก็ได้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ลูกอ๊อดที่เจริญเติบโตเป็นกบเต็มวัยนะครับ เหล่านี้นะครับก็จะถูกกบรุ่นแรกนะครับหรือตัวที่ใหญ่กว่าเพราะว่ากินอาหารเก่งกว่าเนี่ยเข้าไปรังแกเราบ้าง นะครับดังนั้น เราจึงต้องมีการ คัดขนาดเพื่อแยกลูกกบที่โตกว่าเนี่ย นำไปเลี้ยงในบ่ออื่นนะครับเพื่อป้องกันการกัดกินกันเองนั่นกัน นะครับนี่แหละก็เป็น เหตุผลนะครับ ที่เราต้องมีการคัดแยกกบแล้วก็ ในช่วงเปลี่ยนถ่ายสรีระนะครับ จากลูกอ๊อดกบนะครับมาเป็นกบเนี่ยเราจะมีการดูแลยังไงเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับอันนี้ก็ใช้ประสบการณ์ ของทางช่องเองนะครับมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมหรือว่าประสบการณ์ที่ได้ไปถ่ายทำ นะครับจากฟาร์มใหญ่ๆหลายๆฟาร์มแล้วก็ผู้มีความรู้นะครับได้แลกเปลี่ยนแนะนำกันเข้ามาทางช่องนะครับ ทางช่องเองก็เลยนำมาปรับใช้ นะครับ กับการเลี้ยงกบของทางช่องเองนะครับก็เลยได้สรุปออกมา ด้วยประสบการณ์ของทางช่องเองนะครับได้เข้ามาแลกเปลี่ยนกัน ครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับหากท่านใดมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับ เรายินดีแลกเปลี่ยนกันครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ